อะไรน้ำใจด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักร้องตัวน้อยๆคนนี้นะฮะ ก็เห็นด้านหลังนะครับเดินมาจากหลายทิศหลายทางกันเลยทีเดียว จุดมุ่งหมายน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมาดูนักร้องใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมคุณแม่ อ่าก็คือก็มีแบบอย่างให้ดูกันแล้วเนาะว่า คนที่มาดูเขาทำยังไงกันบ้างเนาะจะได้ไม่เก้อเก้อเขินเขินจะได้ทำตัวถูกนะครับ ที่เดินมาเนี่ยก็คือมาให้กำลังใจนักร้องก็ ก็พอมีบ้างนะครับคุณแม่น้อยมากไม่เป็นไรถือว่าเป็นกำลังใจให้นักร้องคนนี้นะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขออนุญาตมอบผลงานเพลงเร็วๆให้แดนเซอร์ด้านหน้าเวทีได้เต้นกันเลยแล้วกันนะครับผมเข้าเวรรอครับเชิญรับชมรับฟังครับ เชิญเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเลยจ้ะแม่ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาและนึกว่าเข็ดก็ยัง ช่วยได้ ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทั้ง ที่คุณรักจริง กับชิงชังต้องมานั่ง ช้ำใจอ้าว ติว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาลอกเขาชมจนสมฤทัยเขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเออเอ้ยอ้า สุดยอด กลับมาเสียเธอตัวดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเป็นเขาเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รับเองขอบคุณมากครับผม โซโล่ ขอบคุณนะมาจากชัยภูมิมาได้นะคุณแม่นะฮะ เฮ้ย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 เออ ขอบคุณตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะฮะ ไม่ต้องแม็กไม่ต้องอะไรยัดใส่มือก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไรผมถือได้คุณแม่ เฮ้ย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 อ้าว สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณ แต่ว่าพี่จนจะจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาลอกเขาชม จนสมหรือไทยเขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเธอเออเอ่ยว่า น่ารักที่สุด กลับมาเถอะเธอคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ เลี้ยงเอง ต่อกันเลยครับ